สมัยเอิ้นเป็นเด็กน้อย แม่มักฟัง
เอาสมมติคือไอ้เข่าค่ะแค่
ถึงที่เท่ากะเท่าแต่อายุอ่นละแต่โตกับงามคือเก่าอ่นละ
เราเคยร่วมร่วมงานกันไหมคะ
เคยเปิดเจอใน TikTok
เจอกันใน TikTok ผู้ใดเจ้าเล่นก็ไผ่
ไม่เคยอ่ะ
บนเล่นจะเล่นผู้เดียววะ
ไม่เคยเล่นด้วย
ไม่เคยอ่ะ
เราเจอกันล่าสุดตอนใดจ้ะ
ฮะไอ้ก็จำว่าได้มาได้นี่ล่ะ
แม่เขามีคู่จิน
เอาอีหลีบ่
อีหลีค่ะ
แมนบ่
แมนค่ะ
คู่จินผู้ใดคอยบ่หูจักเจ้าคุณ
พี่ก็คิดอยู่
แม่คู่จิ้นอีสานน่ะเขาดังมาก
เนี่ยที่หนูสามคนนั่งกันเงียบๆเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรฮะ
หนูกลัวโดนเขาต่อย
พี่พี่สมจิตปะวะ
พี่สมจิตจิ้นใคร
จิ้นกับใคร
เขาจิ้นกับใครอย่าบอกว่าสมจิตกับสมรักนะ
ต่อยต่อยกันแล้วก็ไปจิ้นกัน
แม่ลอง list คู่จิ้นมาคู่จิ้นสายอีสานอ่ะมีใครบ้าง
เขาชอบถอดเสื้อแม่คนเนี้ย
พี่พี่น่าจะรู้นะหนูไม่ค่อยได้ดูโซเชียลอ่ะ
พรคิดช่วยหน่อย
ตอนนี้กำลังเลื่อนขั้นไปเป็นผู้จัดการ
อันนั้นที่เขาเล่นไปแล้ว
ครับผมคุณแม่
เอาคุณแม่
รองเท้าแตะค่ะแล้วก็เสื้อแบบสีเหลือง
ถ้าจะใส่ขนาดนั้นพี่ว่าอยู่วัดเลยดีกว่าไม่ต้องมาหรอก บอกตรงมิตรอยู่วัดเท่านั้นละใส่แบบนั้นมากนะนะ
เออเขาจะติดๆแต่งตัวสบายๆอะไรอย่างงี้ก็ได้เออ
ถ้าเขาแต่งรองเท้าแตะเสื้อเหลืองเขาเป็นมกทายกมาหรือเปล่า
ไม่ใช่
ยังไงก็มั่นใจผู้ชายคนนี้แน่นอน
ใครคะ
แม่ว่าใครพี่ดองว่าใคร
พี่กันถ้าหนูทายถูกพี่กันให้อะไรหนูอ่ะ
เดี๋ยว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 
พี่ดองอยากได้อะไรจากผมฮะ
อยากกอดพี่กันเหรอ
เออไม่ถ่ายรูปกับพี่กันก็ได้
ได้สิไม่มีปัญหา
หนูมั่นใจว่าเป็นแช็คแช็คแช็คซุมแพ
แช็คแช็คชุมแพ
เรียกชื่อยังเรียกผิด
แซกแซกชุมแพ
แซ็คชุมแพถ้างั้นผมบอกชื่อเลยผมให้ชื่อทั้งหมดเลย
ปิงปองห้ามโกหกนะ
แม่หนูไม่โกหกแม่เลยเขาทรายกาแล็กซี่ค่ะ
เขาทรายกาแล็กซี่ครับ
เจฟทั้งนิสัยดีหน้าตาหล่อ
ใช่ร้องเพลงก็เพราะ
ร้องเพลงก็เพราะ
ผมเฉลยเขาเลยดีกว่า
ไอ้นี่ก็บายอ
พี่โจอี้ภูวสิทธิ์
โจอี้ภูวสินครับเซครับ
พี่เปิ้ลค่ะ
เปิ้ลไหนวะ
เปิ้ลไหนเปิ้ลนคร
ปทุมราช
เปิ้ลนคร
เปิ้ลเปิ้ลปทุมราช
เปิ้ลปทุมราชค่ะ
เปิ้ลปทุมราชแจมครับ
แม่ผมบ่ตัว
ค่ะ
ไอ้ตูมตามครับ
ตูมตามยุทธนาครับ
เน็กนฤพลเน็กเหมือนกันค่ะ
เน็กเหมือนกันครับอีกหนึ่งเสียงนี่คือชื่อจากพวกเราทั้งหกคนที่นั่งอยู่
ไม่ได้ยินหนูพูดเลยไม่เป็นไร
หูแม่ดับ
โอ้เสียงบอมเลยหักหน้าหักหน้าซะแล้ว
เอาที่เจ้ามั่นใจได้ซื้อแล้วก็จังแบบเลือกมาอ่ะเลือกเลยให้เจ้า
อ๋อ ได้
เอาสัญชาตญาณเจ้าเลย
น้องแซกชุมแพค่ะ
หนูความคิดไม่ตรงกันไม่หนูว่าน้องเน็กนะ
เธอต้องฟังพี่นะ
เอาแล้ว
สิแต่งงานแล้ว
ให้เจ้าลืมเขาเดินน้องสา
บ้านเจ้าบ่าวเขากางเต้นแล้ว คนถือกสองแซวแซวเลยโทรมา บอก เฮามันถูก บ่ พี่ หัวจังย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทเขาเท่าใด บ่เป็นผล น้องบ่ดี มองได้ เขาจังบ่รู้ตนจังเก้าคำหัวใจคนจริงใจ
ให้เหตุใจ สาลาคมตานอนให้หลับอย่าคิดฮอดภาพเขาจำทาง อย่าคิดฮอดภาพเขาจำทาง ให้เหตุใจ สาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ให้เขาได้เฟียได้ฝัน การสา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา มื้อเช้าตอนเขานั้นป้อนไข่ฝากไอ้ไปสิมหูเจ้าเบาซอยบอกเขาเบาเบาไปถอนคำสา บานซอยบอกเขาเบาเบา ไปถอนคำสา บาน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนุกครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีฮะแซคชุมแพ
ดูว่าแล้วเสียงแซกเพราะว่าเคยร่วมงานกับแซกแซกไม่ใช่เสียงแบบนี้เสียงเขาจะแบบสักๆบอกแล้วมันบอกฟัง
แล้วไม่ทักพี่เราอ่ะ บ่ฟังอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้
ใจหนาตาเพิ่นมั่นใจ
ใช่เขามั่นใจมากไม่เคยเห็นใครมั่นใจขนาดนี้
ทีแรกก็กะว่าจะออกมาว่าจะว่าจะเป็นเน็กนฤพลแล้วแหละทีแรกเน็กมาบ่อยซะเหลือเกิน
เมื่อกี้เห็นรองเท้าเน็กก็ใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่ยีนแบบนี้
ครับ
เฮ้ยเน็กแน่ๆเน็กเน็ก
จะเน็ก คล้ายๆเน็กนุก
แต่ว่าผมอยากจะบอกครับ
ค่ะ
เพราะผมผมยืนฟังแต่อยู่ข้างหลังแล้ว
เป็นยังไง
เขาบอกว่าผมอยู่มันมีหลายจังหวัด มีเมียหลายคนแน่นอนเลยผมอยากจะบอกครับ
ขอนแก่น
ผมยังไม่มีเมียนะครับผมโสดสนิทครับ
โสดนะฮะ ถ้างั้นคำใบ้คำใบ้สามจังหวัดนั้นมันคืออะไรครับนุก
คือจังหวัดแรกอ่ะผมเกิดแล้วก็ย้ายมาอยู่ขอนแก่น
ย้ายไปขอนแก่น
ไปเรียนสารคาม
คำใบ้ต่อมาคืออะไรฮะ
ย้อนไปเมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว ผมเคยมาประกวดอยู่ไม้ทองคำ
อ๋อ เออโอ้โหหลังจากนั้นก็คือโอ้โหมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เราพยายามย้ำกันอยู่ตลอดเรื่องคู่จิ้น
ใช่
ใช่
ไม่ไม่ผมว่าพี่การแม่ต้องไปโหลด TikTok ก่อน
ใช่
เอาจริงๆนะ ไม่เขาดูแต่ของตัวเองไง
รู้แล้วว่าเขาชื่อน้องนุกแล้วน้องนุกเขาดังมากเขาเป็นคู่จิ้นใช่
เขาเป็นคู่จิ้นเขาเป็นคู่จิ้นกับน้องปล
เออ
กับน้อง
กับปาย
ายใช
น้องปาย
ครับ
่
เออ
ใช่
ต่อยมงต่อยมวยฉันก็ใบเต็มที่เลย
เออ
ไม่ไม่คิดว่าเขาจะมาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเจอผ่านๆ
อ่ะ
ไม่แต่เมื่อกี้นุกเขาบอกจริงๆว่านี่คือศิลปินที่เป็นไอดอลเขาเลยจริงๆถูกไหม
ครับ ใช่ครับ ชอบมาก
ครับ
ผมชอบมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาร้องเพลงจริงๆจังๆแล้ว
ครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็พี่ก็เป็นแฟนคลับน้องคนหนึ่งเหมือนกันน้องมีความสามารถมาก <laughs> แล้วแฟนคลับเขาเยอะมากแฟนคลับเธอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เยอะๆนะเธอก็แบ่งให้พี่บ้างนะแล้วแม่ยงแม่ยกเขาเยอะมาก
ครับ
ครับ
เขาไปร้องเพลงแต่ทีๆนี่โอ้โหมาลงมาลัยนะเยอะมากจริงๆค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าขอบคุณน้องนกนะคะที่แบบว่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้เกียรติมาร่วมแบบว่าร้องเพลงคู่กับพวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันคือกันนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งคู่เลยให้ให้น้องนุกพูดถึงพี่ๆทั้งคู่บ้างครับ
ตั้งแต่ได้รู้ว่าจะได้ร้องกับพี่ทั้งสองคนนะครับผมก็ติดตามมานานอย่างที่นุกบอกแหละติดตามมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ก็ชอบพี่ทั้งบ้านเลยเป็นแบบอย่างให้กับนุกแต่แรกๆเลยขอบคุณ
ครับ อืม
นะครับที่ร้องเพลง ร่วมกับนุกครับวันนี้
โอ้เป็นความปลื้มใจเขาชอบจริงๆเขาชอบจริง
ขอบคุณครับ
ขอบใจขอบใจน้องโอ้ยขอบใจหลายๆเด้อหลาเด้อ
ๆเออ ใช่ใช่ใช่ฝากผลงานเลยครับทั้งคู่ครับ
ฝากผลงานเพลงสองคนด้วยนะคะร้องคู่กันแพ้คนใส่ใจไม่ได้แพ้คนใส่ทองเธอนั้นมัวแต่มองทำทักเราจะรักกันได้ไง
ครับ ครับ
ถ้าใส่แต่มองก็ได้แค่ปลาได้โปรดช่วยมาใส่ใจเธออย่ายึกยึกยักยักนั่นนักได้ไหมอ่ะ สำลีลาค่ะ
เพลงนี้
เพลงนี้ค่ะ
ค่ะ
จะปล่อยเมื่อไหร่ฮะ
ยี่สิบสองธันวาคม
ยี่สิบสองธันวาค่ะพี่
ยี่สิบสอง
นี้
กัน
ธันวาคมนี้ได้ฟังกันทั่วประเทศอย่างแน่นอนนุกละครับฝากผลงานได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับนุกฝากด้วยก็แล้วกันนะครับของนุกก็มีผลงานเพลงออกมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับอย่างเพลงล่าสุดของนุกนะครับให้อ้ายไปส่งเดินนะครับในพิมพ์เข้าไปในช่อง
ครับ
YouTube นะครับบ้านสิงห์นะครับผมพิมพ์คำว่าบ้านสิงห์แล้วก็จะขึ้นมาเลยแล้วก็มีภาพยนตร์นะครับที่กำลังจะปล่อยออกมาเลยนะครับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าปานีนะครับช่วงมกราได้ชมแน่นอนในทุกโรงภาพยนตร์ครับ
โอเค โอเค ติดตามผลงานการแสดงและผลงานเพลงกันได้เลยนะครับคู่สุดท้ายครับท้ายผิดถือว่าเฟล
ครับ